สวัสดีทุกๆคนทุกท่านด้วยผมอยู่กับผมมิยาคุงฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Taxi Boss วันนี้เราก็จะมาทำอะไรกันดีหนอนอกจากรับส่งผู้โดยสาร แบบที่เมื่อถ้าทุกคนเห็นอย่างนี้คือผมเคยเล่นไปแล้วนะ ผมเคยเล่นไปแล้ว แบบนี้ถือว่าไม่ได้เล่นง่ายเล่นยากอะไรก็เล่นสบายๆ ไปไปกัน let's go ผู้โดยสารคนแรกของเราพาไปไหนอ่ะ อืมไกลอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ถ้าเสียงเกมเบาขออภัยด้วยผมเพราะผมต้องเปิดเบาๆเพราะผมใส่หูฟังอยู่และเสียงหูฟังเนี่ยมันดังมาก ผมก็มาเล่นเกมนี้ผมก็ยังรู้สึกเหมือนเดิมว่าทำไมเกมมันเออ ฟิสิกส์มันดูแปลกๆเนาะ อยู่ดีแล้วก็ปัดเองบ้าง เลี้ยวไม่ไปบ้าง โอเคได้มาสามร้อย มีสามจุดเจ็ดไม่ได้ ผู้โดยสารคนที่สองไป เดี๋ยวผมพาเขาซิ่งกันดีกว่า ไป ที่ก็จะมาอัพแมป <laughs> อัด ชน ไปไปเอ้ย Roblox ลนสี่เก้าเก้าอีกแล้ว เขาอีกแล้ว เกมนี้ก็ สปอยเลอร์ก็ไม่ค่อยแนะนำให้แต่งเท่าไหร่หรือจะแต่งก็ได้แต่สปอยเลอร์มันจะเหมือนสปอยเลอร์ของเล่นอ่ะมันจะเล็กๆอ๋อบล็อกนี้ใช่ไหมโอเค ไปอันนี้หนึ่งจุดหนึ่ง จุดห้าศูนย์จุดสองเอานี้ก็แล้วกัน ไป เงา <coughs> ขับขึ้นฟุตบาทตัวตึงมาเฮ้ย อืมเราไม่เลือกงาน พี่ไปไหนครับ เปิดไฟแล้วไหม ไป ได้ยิงไงตัดได้เนาะถ้าจะดีถ้ายิงไงตัดได้ ขอปรับไมค์แป๊บนึงให้มันอยู่ใกล้ๆปากหน่อย เฮ้ยอะไรนี่อะไรนี่ เกมมันก็ยิ่งขับยากอยู่รถ บอลก็ยังจะมาบังอีก ได้ตังค์น้อยเลย เด็กช่างก็ว่านะ อันหนึ่งจุดหนึ่งก็ได้อะไม่เลือกงานเอ้ยไม่เลือกลูกค้า บี เอ็ม อ่ะ บี เอ็ม อ่ะ เฮ้ยรถสะบัด โอ้โหมาช้าเลยพ่อหนุ่ม ไปแค่สองหมื่นอ่ะจะจะได้สองหมื่นสองแล้วเหรอ ช้อปปิ้งเฉยเฮ้ย ภาษาใต้เกรดสี่ ดีนะรู้ทาง มีแผนที่บอก หนึ่งจุดหนึ่ง ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดแปด ผมไม่ได้ใช้ โอ บี เอส อัดแล้ว มัน มันไม่ชอบเต็มจอให้ ผมก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ เลยใช้ Experience อัดนี่แหละ ไป คนนี้รับได้ ร้อยสามจุดห้า จำได้ เราไปส่งเขาด้วยความเร็ว เรียบร้อย ได้มา หนึ่งพัน โอ้โคตรเยอะฉันแล้วมันเนี่ย ไปไป ตึงๆครับ อี จี หก น่ะ ไปขวางทางบอท โอ้ไม่นะ ที่สี่ โอเบอร์ ไป บอลเลือกงานบอลยากจน เดี๋ยวเข้าโค้งโชว์ นี่ นี่เกือบสะบัด นี่มาช้อปปิ้งเหรอ เดินไปเองก็ได้มั้ง ไม่ไกลหรอก โอ้ หนึ่งพันไม่ได้เหรอ อืม อี จี หก นี่มันแซดจริงเนี่ย ทำไมมันเสียงมันมันแลมโบกินี่เลยวะ ไปเรียบร้อย ไปไปไป ตึงๆ ถ้าผมอัดหน้าจอไปแล้วมันเป็นหน้าจอเดสก์ท็อปของโน้ตบุ๊กผมนี่คือจบเลยนะ เอาละพี่ พี่ผมขอได้ไหม อะไรวะนะ ซินเวีย เอส สิบห้า ขอบคุณมากครับ โอ้พันหนึ่งไม่ได้เหรอ ตายละโอเคโอเคซื้อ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  เออไป กดไป อ้าเก้าร้อยไอ้บ้าเอ้ย อีกเก้าร้อยโอเค อ่ะหนึ่งเจ็ดแปดสี่ร้อยอ่ะ ไม่เลือกงานไม่ยากจนพ่อหนุ่ม เดินมาเถอะนะ เดินเถอะนะเอาจริงๆเดินเถอะนะ ขับถูกโคชาลาชร ปะ ปะปุ๊บ แผ่ว โมดิฟายหน่อยพ่อหนุ่ม โอ้โอ้ฉันเจอ สี่จุดสอง ดาวแล้ว มันรู้อ่ะมันรู้ว่าจะมา โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะผมใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ